สืบสวนความจริงสวัสดีครับ สืบสวนความจริงวันนี้ผมและทีมงานจะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเชื่อมโยงตรวจสอบและพิสูจน์ความจริง ในห้วงเวลานี้เรื่องของการเมืองยังให้ความสำคัญและเป็นประเด็นที่สังคมต้องจับตา โดยเฉพาะวาระการดำรงตำแหน่ง แปด ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา วันนี้สืบสวนความจริงของเราจะพาคุณผู้ชมไปค้นหาความจริงและไปดูว่าวาระ แปด ปีตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นจะต้องลงจากตำแหน่งหรือต้องพ้นจากตำแหน่งหรือไม่ เขาบอกว่าวาระ แปด ปีนี่แหละครับที่จะเขย่าเก้าอี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งพรรคฝ่ายค้านนั้นตั้งเป้าเอาไว้ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยพรรคฝ่ายค้านนั้นมองว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกตั้งแต่สมัยคสช.ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรามาดูกันเลยนะครับว่าพลเอกประยุทธ์นั้นจะรอดหรือไม่รอดจากกรณีการดำรงตำแหน่ง แปด ปี เรามาดูครับว่าในส่วนนี้พรรคฝ่ายค้านนั้นมองว่า แปด ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น จะต้องพ้นจากตำแหน่งและเวลานี้พรรคฝ่ายค้านเริ่มที่จะต้องจับตาและเคลื่อนกระบวนการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ เฟซบุ๊ก ไม่ว่าจะเป็นการให้สัมภาษณ์ โดยให้นายกรัฐมนตรีนั้นจะต้องพิจารณาตัวเองก่อนจะถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม มาดู timing ก่อนนะครับว่าแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นจะต้องพ้นจากตำแหน่งในเวลาอายุ แปด ปีของสภาเมื่อไหร่ เมื่อเรามีรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศใช้นะครับ ดูวาระการดำรงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์ตามการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นการเลือกตั้งครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญที่มีการประกาศใช้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กฎหมายรัฐธรรมนูญนั้นเขียนเอาไว้ในมาตรา สองร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ บอกว่านายกรัฐมนตรีนั้นจะเป็นนายกต่อเนื่องหรือเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งหมดแล้วจะต้องไม่เกิน แปด ปี ถ้าเผื่อนับจากการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยี่สิบสอง มีนาคมครบเทอม สี่ ปีก็คือวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือปีหน้า แต่ว่ากันว่ารัฐบาลอาจจะไม่อยู่จนครบวาระอาจจะต้องมีการยุบสภาก่อนแต่นั้นไม่สำคัญนะครับ สำคัญก็คือในมุมของพรรคฝ่ายค้านนั้น คุณชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ในมุมมองของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนั้นมองว่า วาระการดำรงตำแหน่ง แปด ปีของพลเอกประยุทธ์นั้น จะต้องสิ้นสุดลงในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า เพราะอะไรครับ เพราะพรรคฝ่ายค้านนั้นมองว่าพลเอกประยุทธ์นั้นรับตำแหน่งครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นก็คือการเป็นนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลคสช.ฝ่ายค้านจึงมองว่าการนับอายุ แปด ปีของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์นั้น จึงจะต้องเริ่มวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และต้องสิ้นสุดลง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พอถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พรรคฝ่ายค้าน จะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในประเด็นว่า นายกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นได้เป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สองร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ คือต้องดำรงตำแหน่งต่อเนื่องหรือดำรงตำแหน่งนั้นไม่เกิน แปด ปี ไปดูกันต่อนะครับว่าแล้วจากนี้ไป จะเกิดอะไรขึ้น ในส่วนนี้ก็มีท่าทีของพรรคฝ่ายค้าน คุณสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านนั้น ได้ให้สัมภาษณ์กับเราครับว่า พรรคฝ่ายค้านเองแน่นอนยังไงก็ต้องยื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญแน่ๆ แต่ก่อนอื่นนั้นก็อยากจะเห็นนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่งก่อนที่จะครบวาระในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ แต่เชื่อผมไหมครับว่ายังไงรัฐบาลก็ต้องอยู่ต่อเนื่องจากว่ามีวาระสำคัญที่จะต้องพิจารณาในส่วนของการทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปก มีการวิเคราะห์กันว่า รัฐบาลนั้นจะอยู่ยาวจนถึงเกือบๆจะครบเทอมเพราะฉะนั้น ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้เราจะเห็นการยื่นของพรรคฝ่ายค้านไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะ ให้ศาลนั้นตีความว่านายกรัฐมนตรีจะต้องพ้นจากตำแหน่งหรือไม่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่จะถึงนี้ผมมองข้ามไปถึงกรณีที่วาระการดำรงตำแหน่ง แปด ปีของนายกประยุทธ์จันทร์โอชาเพื่อไทยจะ ทำยังไงเมื่อผ่าน ยี่สิบสาม สิงหาคมไปแล้ว
อ๋อเราคิดว่า เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องมีการ ทำให้มันเป็นบรรทัดฐาน จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเขียนรัฐธรรมนูญมาแบบนี้เนี่ย มันจะมีผลยังไง แล้วบทบัญญัติที่มันเขียนไว้ชัดเจนอย่างนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วประเทศไทยจะเอาไง ผมว่าเบื้องต้นจริงๆก็ให้พลเอกประยุทธ์เนี่ย ได้ พิจารณาตัวเอง ด้วยตัวเอง จะอยู่จะไป จะลงเมื่อไหร่เนี่ยให้ให้ท่านคิดด้วยตัวเองเพราะท่านหนึ่งนับท่านนับเลขออก สองท่านก็รู้เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเป็นยังไง สามวันนี้ก็ท่านก็ต้องฟังเสียงประชาชนเสียงกลุ่มเรียกร้อง แต่ว่าถ้าเมื่อท่าน ไม่สนใจแล้วท่านคิดว่าจะต้องไปต่อเนี่ย ตอนนั้นก็หนีไม่พ้นหรอกครับที่จะต้องยื่น ศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความ ซึ่งไอ้ยื่นเนี่ยเราคิดว่าจะอยากให้เป็นวิธีหลังด้วยซ้ำไปอยากให้ท่านพลเอกประยุทธ์คิดเอง แต่หนีไม่พ้นก็ต้องยื่นครับ
ในมุมมองของพรรคฝ่ายค้านอีกคนก็คือคนนี้ครับคุณภูมิธรรมเวชยชัย เป็นที่ปรึกษาผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร โพสต์ เฟซบุ๊ก เรื่องวาระการดำรงตำแหน่งแปดปีของนายกรัฐมนตรีเอาไว้อย่างนี้ครับบอกว่าการครองอำนาจบริหารประเทศจนครบแปดปีของพลเอกประยุทธ์มีแต่การทำลายความมั่นคงของประเทศทำลายความหวังของเยาวชนคนรุ่นใหม่ ทำลายเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนทำลายหลักนิติธรรมนิติรัฐทำลายโอกาสของประเทศ อย่าลืมว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นของประยุทธ์และพวก แต่เป็นของประชาชนคนไทยทุกคน ถึงเวลามีอย่างอายคืนอำนาจกลับไปให้ประชาชน นี่คือโพสต์ของพรรคฝ่ายค้านซึ่ง ท่าทีต่างๆของพรรคเพื่อไทยนั้นล้วนแต่ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ มาดูต่อนะครับว่าแล้วจากนี้ไป ทางออกทางเลือกของพลเอกประยุทธ์จะมีอะไรบ้าง พลเอกประยุทธ์นั้นแน่นอนครับเราพูดกันแล้วว่า นับตามวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พลเอกประยุทธ์นั้นจะอยู่ครบวาระ แปด ปี แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คือถ้าอยู่ครบวาระจนถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วถ้าเผื่อว่าสภายังโหวตเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มีเหตุผลอะไรที่จะสนับสนุน สิ่งที่ผมได้พูดถึงไปนี้มาไล่เรียงต่อไปนะครับว่าเหตุผลที่จะสนับสนุนและจะต้องมีการตีความในประเด็นที่จะต้องวินิจฉัยก็คือนี่ฮะ รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้มีการประกาศใช้เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ถ้านับตามวาระ แปด ปีจริงๆแล้วตามที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์เข้ารับตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็คือนายกประยุทธ์นั้นจะครบ แปด ปีก็คือวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความหมายก็คือว่าถ้าเผื่อพรรคร่วมรัฐบาลเดิมยังคงเป็นแกนในการจัดตั้งรัฐบาล และพลเอกประยุทธ์ยังได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกต่อได้อีกถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นู่นครับ อันนี้คือหลักการที่หนึ่งนะครับ หลักที่สองไปดูครับว่า แล้วถ้านับตามวันที่พลเอกประยุทธ์ได้รับโปรดเกล้า ตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้า ร้อยหกสิบ และมีการเลือกตั้งในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พลเอกประยุทธ์ได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพราะฉะนั้นถ้าครบวาระ แปด ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะเป็นช่วงวันนี้เลยครับ มิถุนายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นั่นหมายความว่าพลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกรัฐมนตรี สองวาระเต็มๆ คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มาดูประเด็นที่สามนะครับ พรรคฝ่ายค้านมองว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นเป็นนายกตามรัฐธรรมนูญชั่วคราว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นวาระ แปด ปีของพลเอกประยุทธ์นั้นก็จะต้องสิ้นสุดลง ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มุมมองที่แตกต่างกัน แต่ถ้ามุมของนักกฎหมายมือกฎหมายของรัฐบาลล่ะครับ มองว่าอย่างไง เรื่องนี้นักข่าวถามรองนายกฝ่ายกฎหมาย อาจารย์วิษณุเครืองาม ก็ให้ความเห็นเอาไว้บอกอย่างนี้นะครับว่า คือวาระการดำรงตำแหน่ง แปด ปีเนี่ยยังไงก็ต้อง แปด ปี คือไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ก็ไม่สามารถกลับมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ใหม่ ตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งห้าแปด วรรคท้าย นั่นก็คือนายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกัน เกิน แปด ปีไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเว้นระยะไปนานแค่ไหนก็ตาม ชีวิตนี้เป็นได้แค่นี้ ความหมายคืออะไรรู้ไหมครับ ถ้าดูจากมุมมองของรองนายกฝ่ายกฎหมายอาจารย์วิษณุแล้วก็มองว่า นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น ดำรงตำแหน่งได้เพียงแค่ แปด ปีเท่านั้นตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าแปด วรรคท้าย แต่ใครจะเป็นคนชี้ล่ะครับว่า แปด ปีจะเริ่มนับเมื่อไหร่ จะเริ่มนับตามที่พรรคฝ่ายค้านตั้งข้อสังเกตคือเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่สมัยเป็นคสช.หรือจะต้องเริ่มนับตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มีการประกาศใช้
คือการจะหยุดหรือไม่เนี่ยมันก็อยู่ที่ศาลจะสั่ง ขนาด ร้องว่าทุจริตหรือร้องว่า ไม่มีมาตรฐานทางจริยธรรมกกตก็ไปร้องต่อศาล ศาลก็จะสั่งเองว่าจะให้หยุดหรือไม่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ความที่มันเป็นปัญหาข้อกฎหมาย ล้วนๆไม่เป็นปัญหาข้อเท็จจริงคือไม่มีเรื่องต้องสืบพยาน ก็ไม่น่าจะนาน แต่ตอบไม่ได้ว่าว่าเท่าไหร่แต่ไม่น่าจะนาน ศาลเขาเขารู้เองอ่ะไม่ใช่เป็นเรื่องเชื่อมั่นอะไรหรอกก็เฉยๆ ถ้ามัน ไม่ถูกเพราะว่านับตั้งแต่ปีห้าเจ็ด ก็ ก็ให้เป็นไปตามนั้นศาลเขาไม่เรียกเขาจะมีหนังสือส่งมาแล้วให้ตอบไปเป็นหนังสือ ซึ่งรัฐบาลก็ต้องตอบอยู่แล้ว ว่ามีความเห็นยังไงถ้าเขาถามนะถ้าเขาไม่ถามก็ก็ไม่ตอบอะไรนะครับเรื่องนี้อาจจะเป็นปัญหาข้อกฎหมายซึ่งปัญหาข้อกฎหมายนั้นศาลพิจารณาเองได้ไม่ต้องมีใครมาสอนศาลถ้าถึงเวลาจะต้องตอบมันก็ต้องมีเวลาพอจะตอบ เขาคงไม่ถามมาวันนี้แล้วให้ตอบพรุ่งนี้มาลืมตัดสินคงไม่ใช่อย่างนั้นผมยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าศาลก็จะถามมาให้รัฐบาลตอบหรือไม่นะผมไม่เคยตอบว่ามั่นใจ แล้วก็ไม่เคยตอบว่าไม่มั่นใจ เราก็รอถ้าวันดีคืนดีศาลมีหนังสือมาบอกว่าเออมีเขาคนเขา ไป ร้องอย่างนี้ เข้าใจว่าเป็นการใช้มาตรา แปดสิบสองมั้งนะ เพราะฉะนั้นขอให้รัฐบาลให้ความเห็นอ่ะถ้าอย่างนั้นก็จะได้ให้ความเห็นไป
มาดูต่อนะครับแล้วทางรอดของพลเอกประยุทธ์จะรอดหรือไม่รอด พลเอกประยุทธ์นั้นมีสองทางเท่านั้นครับ ถ้าเผื่อรอด คือศาลรัฐธรรมนูญ มีคำวินิจฉัยว่าการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีนั้น ยึดตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็คือจะเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ครบเทอม คือเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และยังต้องดูต่อนะครับว่า ในการเลือกตั้งครั้งหน้า ยังจะมีลุ้นเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่สาม ซึ่งแน่นอนคนที่ไม่เห็นด้วยหรือคนที่ไม่ชอบรัฐบาลก็อาจจะบอกว่าแบบนี้ไม่ใช่ไม่ถูกต้องแน่ แต่มาดูต่อไปนะครับว่าแล้วถ้าเผื่อว่าไม่รอดคือศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาว่า วาระการดำรงตำแหน่งแปดปีนั้น พลเอกประยุทธ์นั้นจะพ้นจากการดำรงตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าไม่รอด ทางออกของประเทศไทย มันต้องมีนายกรัฐมนตรี คนที่จะทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีรักษาการในเวลานี้ก็คือบิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ และหลังจากนั้นประธานรัฐสภาคุณชวนหลีกภัย จะทำหน้าที่เรียกประชุมสมาชิกรัฐสภา เพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ในบัญชีรายชื่อ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับว่าแล้วบัญชีรายชื่อของคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยจากนี้ไป มีใครบ้าง มีหกรายชื่อที่สำคัญสำคัญนะครับซึ่งเราจะไล่เรียงกันไป นี่ฮะ คนแรกคุณอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย อยู่ในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทย ส่วนอีกคนก็คือ อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ซึ่งเวลานี้แม้ว่าจะลาออกจากพรรคไปแล้วแต่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์ยังคงมีอยู่นะครับสำหรับคุณอภิสิทธิ์ อีกสามคนเป็นแคนดิเดตมาจากพรรคเพื่อไทยครับ นั่นก็คือคุณชัยเกษมนิติสิริ ส่วนอีกคนหนึ่ง คือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ และท่านสุดท้ายคนสุดท้าย ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ชัชชาติสิทธิพันธ์นี่แหละครับ ยังคงอยู่ในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย เราก็คงได้ยินซุ้มเสียงการให้สัมภาษณ์ของผู้ว่าชัชชาติแล้วว่า ไม่รู้จะลาออกจากแคนดิเดตหรือบัญชีรายชื่อของนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยได้อย่างไร ส่วนคนสุดท้าย ที่อยู่ด้านหลังผมนี้คือคนนี้ครับ คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ยังคงอยู่ในบัญชีรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่พรรคอนาคตใหม่ เสนอรายชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี แม้ว่าอนาคตใหม่นั้นเวลานี้โดนยุบไปและมาตั้งเป็นพรรคก้าวไกล แต่บัญชีรายชื่อของคุณธนาธรยังอยู่แต่คุณธนาธรนั้นค่อนข้างที่จะหมดสิทธิ์ในการที่จะได้รับเลือกโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะคุณธนาธรนั้น ถูกศาลตัดสิทธิ์ทางการเมืองนั่นเอง นี่แหละครับคุณผู้ชมครับว่าแล้วประเทศไทยของเรา เราจะได้เห็นโฉมหน้านายกรัฐมนตรีคนเหล่านี้ ทั้ง ห้าหก ท่านจะเป็นใคร ในกรณีนี้หมายความว่าจะต้องรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก่อนนะครับว่า ศาลจะวินิจฉัยการดำรงตำแหน่งวาระแปดปีของพลเอกประยุทธ์นับตั้งแต่เมื่อไหร่ นับตั้งแต่รัฐธรรมนูญชั่วคราว และเป็นนายกตั้งแต่สมัยคอสอชหรือจะนับในช่วงที่เป็นนายกรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่องนี้ต้องอยู่ที่การวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเรื่องนี้ออกมาอย่างไร เราต้องบอกว่าวาระการดำรงตำแหน่งแปดปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น ยังคงมีข้อถกเถียงที่มีมุมมองที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน แต่คนที่จะชี้ขาดได้คือศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งเราต้องจับตาครับว่า โฉมหน้าการเมืองไทยเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลงอย่างไรนั้น จะต้องรอดูหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และนับจากนี้ไป ต้องดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญด้วยครับว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยชี้ชะตาอนาคตการเมืองวาระแปดปีของบิ๊กตู่อย่างไร ส่วนในช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของการประกาศรางวัล คุณธรรมและความโปร่งใสภาครัฐ ผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์นั้นไปพูดในเวทีนี้นะครับ พูดถึงแนวทางการใช้เทคโนโลยีเข้ามาตรวจสอบและนำมาใช้ในการเปิดเผยข้อมูลเพื่อให้เกิดความโปร่งใสและทำให้เมืองสามารถที่จะตรวจสอบให้ข้อมูลประชาชนและมีประสิทธิภาพเพื่อที่จะไม่เกิดการทุจริตได้อย่างไร